หลายคนเข้าใจผิดนะครับว่าการทำช่อง YouTube เพื่อให้มีรายได้เนี่ยนั่นคือการมาเปิดช่อง แล้วก็ลงคลิปไปเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวรายได้มาเอง อันนั้นคือความเข้าใจผิดอย่างใหญ่หลวงเลยนะครับ จริงๆแล้วการทำช่อง YouTube ให้ประสบความสำเร็จหรือเพื่อให้มีรายได้เนี่ยมันจะมีหลักการใหญ่ๆอยู่ 3 ข้อนะครับที่คุณจะต้อง ระลึกไว้เสมอนะฮะ1คือ ก่อนจะทำช่อง YouTube แน่นอนคุณต้องกำหนดเป้าหมายก่อนเป้าหมายคืออะไร แน่นอนเป้าหมายเราคือเรื่องรายได้ใช่ไหมครับ 2 คือคุณต้องกำหนดธีมก่อนธีมคืออะไรธีมคือแนวทางช่องครับคุณจะต้องมีแนวทางช่องที่ชัดเจนคุณจะทำคอนเทนต์เรื่องอะไรคุณก็ทำเรื่องนั้นตัวอย่างเช่นคุณจะทำเรื่องกินเรื่องเที่ยวคุณก็ทำกินเที่ยวไปคุณจะทำเรื่องรีวิวบ้านคุณก็รีวิวบ้านไปคุณจะทำเรื่องเลี้ยงสัตว์คุณก็เลี้ยงสัตว์ไปแล้วก็ต้องทำคอนเทนต์แบบนี้เพื่อไม่ให้หลุดแนวทางช่องนะครับอันนี้คือธีม3คือสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือความน่าเชื่อถือของตัวคุณฮะความน่าเชื่อถือสร้างจากอะไร สร้างได้จากความสม่ำเสมอของตัวเรานะที่เราจะต้องลงคลิปอย่างต่อเนื่องคอร์สนี้ไม่ได้เพียงแค่มาสอนให้คุณเพื่อทำคลิปลง YouTube ไปเรื่อยๆแล้วหวังเอาดาบหน้าว่าจะมีรายได้นะครับแต่ว่าคอร์สนี้เป็นคอร์สที่สอนคุณสร้างธุรกิจจาก YouTube ฮะแต่มันเป็นธุรกิจที่เราได้เงินเราได้รายได้มาจากความสุขของเรามาจากการทำในสิ่งที่เรารักนะครับเหมือนกับที่ผมทำได้อยู่แล้วก็เหมือนกับลูกศิษย์ของผมหลายๆคนที่ผ่านการเรียนคอร์สนี้มานะครับที่ทำได้กันคอร์สนี้เหมาะกับคนที่เพิ่งจะเริ่มต้นจากศูนย์นะครับเราจะมาเริ่มตั้งแต่การปรับ mindset กันก่อนเลยว่าเราควรจะมี mindset อย่างไรในการเป็น youtuber เพื่อที่คุณจะได้เริ่มต้นได้อย่างถูกทิศถูกทางแต่ต้นนะครับติดกระดุมเม็ดแรกให้ถูกต้องเลยรวมถึงเทคนิคการทำ YouTube ทั้งการทำ YouTube SEO ก็ดีนะครับการดูข้อมูล Analytics หรือวิเคราะห์ช่องวิเคราะห์คลิปของเรารวมไปถึงเรื่องสุดท้ายก็คือการยิงแอดโฆษณาเรียกว่าคอร์สนี้เป็นคอร์สที่ครอบคลุมที่สุดนะครับของคนที่อยากจะทำช่อง YouTube เพื่อสร้างรายได้หรือว่าอยากจะเป็น youtuber วิธีการเรียนคอร์สนี้นะครับเราจะเรียนกันผ่านระบบ Zoom นะเรียนกัน4วันนะครับเรียนตั้งแต่เวลาทุ่มหนึ่งถึง3ทุ่มใครที่ไม่สะดวกที่จะไปเรียนกันสดนะครับคุณสามารถที่จะดูคลิปย้อนหลังได้ตลอดชีวิตนะครับโดยที่ไม่มีวันหมดอายุนะและสิ่งที่พิเศษที่สุดก็คือคุณจะสามารถปรึกษาผมได้ตลอดนะครับโดยไม่มีวันหมดตราบใดที่คุณยังลงมือทำนะ ดังนั้นคอร์สนี้นะครับขอให้คนที่เข้ามานะครับเป็นคนที่ลงมือทำด้วยนะครับเพราะว่าถึงผมจะเต็มที่แค่ไหนซึ่งคอร์สนี้ผมเต็มที่ที่จะผลักดันพวกคุณนะให้ประสบความสำเร็จอยู่แล้วนะครับแต่ว่าครั้งนี้มันจะสำเร็จไม่ได้เลยถ้าคุณไม่เต็มที่กลับมาด้วย นะโอเคนะคนที่เข้ามาเนี่ยก็ขอให้ลงมือทำด้วยถามบ่อยไม่เป็นไรนะครับแต่ขอให้ลงมือทำ หลายคนเกรงใจนะครับ แล้วก็สิ่งที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือผมจะมีกลุ่ม LINE ซึ่งผมตั้งชื่อมันว่ากลุ่ม Mastermind ซึ่งจะเป็นกลุ่มที่คนที่มีอุดมการณ์เดียวกันกับพวกเราที่จะทำช่อง YouTube ที่หวังจะมีรายได้จาก YouTube นะฮะมารวมกันแล้วก็จะเกิดการช่วยเหลือกันผลักดันกันเพราะว่าการทำช่อง YouTube อย่างที่ผมบอกนะครับมันไม่ใช่แค่การทำคลิปแล้วลงทำคลิปแล้วลงแล้วเดี๋ยวรายได้ก็มาไม่ใช่ แล้วก็การสร้างรายได้จาก YouTube มันไม่ใช่มีแค่รายได้จากค่าโฆษณาอย่างเดียวอย่างที่เราหวังกันมันจะมีแนวทางการสร้างรายได้อีกเยอะนะครับซึ่งผมจะสอนอยู่ในคอร์สนะฮะดังนั้นชื่อคอร์สบอกอยู่สร้างรายได้จาก YouTube มันไม่ใช่คอร์สที่แค่สอนคุณทำ YouTube เป็นเท่านั้นใครที่สนใจก็มาลุยด้วยกันนะครับก็ทักมาที่เพจ Facebook นะครับแล้วก็บอกว่าสนใจคอร์สนะฮะเดี๋ยวจะมี แอดมินตอบกลับไปนะครับโอเคเจอกันในคอร์สครับ